ขอบคุณน้องคนนี้มากเลยนะที่ให้ เอ็ม พี พี่เว้ยคือเขาบอกว่าเขาสนับสนุนพี่เห็นพี่ของตกเยอะมากระวังน้อง ขึ้นมาดิ กูชาร์จเลยกูชาร์จเลยเฮ้ยกูแตกเฮ้ยเฮ้ยดอกกูแตกบ้ามาเต็มกันเลยว่าเฮ้ยมึงบ้าปะเนี่ย ไม่รู้ว่ากูเก็บก่อนสองตัว แตกหนึ่งน้องแตกหนึ่งแตกสอง สาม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 เอาวิเราโหดว่าเราโหดกว่าน้องเชื่อมั่นไอ้เฮีย เอ เค กูเห็นแบบแบบเมื่อกี้นี้อยู่ไหนวะเฮ้ยเฮ้ยอาวีไปสายดูของแท้ดีกว่าได้ เอ็ม พี ว่ะน้องวู้ได้ เอ็ม พี ฟรีเว้ย วู้จิวจ่าจิวจ่ารีตัวดีกว่าเฮ้ยของกูตกไอ้เหี้ยไอ้กูดาวอยู่น้องเฮ้ยมาเก็บของก่อนน้องอาวีอาวีเก็บของก่อนเร็วสำหรับคนที่กลัวโทรศัพท์ร้อนคอมร้อนค่าไฟแพงแต่อยากปล่อยจอหรือ เอ เอฟ เค ในเกมให้โหดขึ้นหรือว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงขอนำเสนอแอป UgPhone เป็นแอปสำหรับ เอ เอฟ เค สำหรับคนที่อยากลองใช้ฟรีเพียงกรอกโค้ด D A E N G G น้องๆก็จะได้เพชรสามารถเอาไปทดสอบใช้ได้ฟรีตอนนี้กำลังมีโปรโมชั่นมากมายให้ลองซื้อสำหรับเป็นเดือนเป็นปีเดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับโอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับช่อง NamDaeng ครับทุกคนแล้ววันนี้ NamDaeng เจอคนที่ใจดีมากๆเลยครับคนดูดูดิเขาให้ เอ็ม พี พี่โคตรเยอะส่งให้ เอ็ม พี เอ็ม พี เอ็ม พี ขอบคุณน้องคนนี้มากเลยนะที่ให้ เอ็ม พี พี่เว้ยคือเขาบอกว่าเขาสนับสนุนพี่เห็นพี่ของตกเยอะมากเขาเลยแบบว่าอยากให้แบบ support พี่อะไรประมาณนี้นะคนดูช่วงนี้อาเจ็บคอนิดหน่อยครับคนดูไม่สบายนะก็ถ้าน้องๆไปเรียนนะครับอย่าลืมใส่เสื้อกันหนาวด้วยนะดูแลตัวเองด้วยทุกคนตอนนี้อากาศเปลี่ยนแปลงมากนะตอนนี้พี่ก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะเจ็บคอ <coughs> ก็อย่าลืมกินยาด้วยนะทุกคนถ้าใครอากาศหนาวหรือว่าไม่สบายนะหรือป่วยนะเช่นพี่เนี่ยพี่เริ่มป่วยแล้วครับน้องๆพี่ว่าเขาให้ของพี่เยอะไปแล้วคนดูดูดิอย่างเยอะอ่ะเฮ้ยขอบคุณมากครับน้องคนนี้พี่จะเล่นของเองให้ดีที่สุดพี่จะเล่นเต็มที่เลยนะอันนี้คือพี่เล่นเต็มที่จริงๆนะในคลิปนี้นะคนดูป่าเดี๋ยวเราไปดูกันว่าคลิปนี้จะตกหรือว่าจะร่วงไปดูกันดีกว่า Let's go ขอบคุณมากเลยครับน้องคนนี้ไอ้สุดหล่อของพี่
Day two.
งั้นพี่หยิบ เอ็ม พี เลยนะพี่ว่าโปรไม่น่ามีหรอกมั้งเซิร์ฟเนี้ยคนดูงั้นพี่เล่น เอ็ม พี เลยดีกว่าขอบคุณน้องคนนั้นนะที่ให้ของพี่อ่ะคนดูเอาน้ำยาไปเจ็ดขวดพอนะครับทุกคนเอาไปเยอะเดี๋ยวก็ตกเหมือนเดิมอ่ะเราเล่นแบบว่า safe safe หน่อยคนดูขอบคุณน้องคนนั้นนะที่ให้ เอ็ม พี พี่ให้ของพี่นะขอบคุณมากเลยน้องชายขอบคุณมากเมื่อกี้นี่เห็นแม็กอยู่นะแม็กสองอันก็ได้อยู่มั้งคนดูเอ้ยต้องสุ่มว่ะไม่ไหวไม่ไหวนังเซิร์ฟแม่งล่าพี่แน่อันนี้คือพี่ stream นะคนดูอันนี้ใครที่แบบว่าดูคลิปย้อนหลังหรือว่าอะไรนะพี่ stream แล้วก็อ่าอัดเสียงไปด้วยนะคนดู
Later.
อันนี้นะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะมาร้านปออ่ะกดตรงนี้ได้นะเว้ยธนาคารอ่ะอย่าไปกดข้างนอกนะกดข้างนอกก็มึนเกินอ่ะโดนดักแน่เว้ยคนดูจำไว้แล้วเราก็แต่งปืนครับนี่แต่งไง เอาง่ายพี่มีเก็บเสียงแล้วก็อ่า แม็กและ magazine พี่มีครบอ่ะคนดูตอนนี้แล้วก็สุ่มกระสุนเช่นเดิมครับที่จริงอ่ะมันน่าจะมีแบบกระสุนแบบ auto เนาะสุ่มเอาสุน auto แบบว่าถ้าเรากดอัตโนมัติมันก็สุ่มอะไรประมาณนี้เข้าใจไหมคนดูเราจะได้ไม่ต้องนั่งกดเองอ่ะแม่งล็อกแน่นอนอ่ะ tier สิบ tier สิบ tier สิบเว้ยกู tier สิบเว้ยคนดูเดี๋ยวพี่ตัดไปตอนที่แบบว่าอ่าพร้อมเล่นเลยละกันเนาะจะได้แบบไม่เสียเวลาน้องๆอันนี้นะครับก่อนเล่นทุกครั้งนะให้น้องๆอ่าปรับเสียงปรับให้ให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็ปรับ
Later.
เอ พี เอส ด้วยลืมหรอวะเดี๋ยวว่า เอ พี เอส อ่า เอ พี เอส ประมาณสองร้อยสี่สิบนะคนดูมันจะได้แบบว่า ไม่กระตุกไม่หน่วงนะมันจะทำให้แบบ smooth มากอะคนดูมัน smooth จริงๆนะแล้วก็อันนี้คือที่พี่ปรับนะอ่ากราฟิกพี่เอาแค่สี่หลอดพอคนดูมันจะได้แบบลื่นๆไม่กระตุกเกินไปนะทุกคนเดี๋ยวพี่ว่าจะไปลงท่อเลยดีกว่าเนาะเพื่อไม่เสียเวลาอ่าพี่เจอไอโลนะที่เล่นประจำกับพี่อยู่ไอ้นี่ไอโลน่ะที่พี่รู้จักอ่ะในในแบบนั้นมันไม่เหลี่ยมมันก็ได้อยู่แหละ อาร์ พี จี อ่ะแต่ปืนอื่นไม่รู้เว้ยคนดูมันอะไรมาเล่นไม่รู้เนี่ย ไอโลนมันจะลงไปเหรอมันคือไอคนใส่ชุดสีดำนะคนดูไอลายสีแดงตรงกลางเห็นปะนั่นแหละมันชื่อว่าไอโลนงั้นพี่ลงนะคนดูเอ็งว่าให้พี่ลงดีปะ ไอไอโลนไอไอไอโลนมันจะลงจริงเหรอไอไอไอโลนลงไปแล้วอ้าวแล้วกูดีตัวอีกอ้าวไอโลนเวรละมึงโชคดีเว้ยเว้ยไอโชคดีเว้ยโลนโชคดีเว้ยบ๊ายบายไอเฮียต้องต้องดีตัวต้องไปช่วยมันต้องช่วยมันต้องช่วยมันต้องช่วยมันคนดูมันไม่ไหวหรอกคนเดียวไปช่วยมันต้องช่วยก่อนน้ำยากูมีสิบขวดน้องไหวไหวไอ้โลนไหวเห็นปะมันยืนนานจัดไอ้โลนยืนนานจัดอะ มึงลงไปช่วยน้อง ไอ้โลนกูลงไปช่วยกูมาช่วยแล้วไอ้โลนกูมาช่วยแล้ว โอ้ยสองคนเราเฟี้ยวอยู่เว้ยไอ้โลน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่โดนเลยกูไม่โดนเลยเฮ้ยโลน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 เฮ้ยกูไม่มีถุงเลือดถุงเลือดกูไม่มี โลน กูต้องขึ้นนะกูต้องขึ้นนะกูไม่มีถุงเลือดเฮ้ยกูไม่มีถุงเลือดน้องไม่มีถุงเลือดเอากูแตกไอ้โลนโลนอุ้มกู โอ้กูเรียบร้อยไอ้โลนใจเย็นนะโลนค่อยๆไหวเอ็งไหวเว้ยโลนเอ็งไหวเว้ย เฮ้ยไอ้โลนแม่งยื้อจัดอะคนดู เฮ้ยมันไม่ตุยวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเก่งอยู่นะมันยื้อนานจัดเฮ้ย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 เก่งเกินเฮ้ยไอ้เหี้ยอย่างเฟี้ยวอ่ะไอ้ไงเนี่ยพี่ดีตัวให้พี่ดีตัวเดี๋ยวพี่ไปช่วยเดี๋ยวพี่ไปช่วย
ตกเลยนะ
Later.
เอ้ยแต่เมื่อกี้เนี่ยไอ้โรนมันมันยื้อมากมันเก่งมากมี เอ เค สองตัวเลยเหรอเมื่อกี้เนี่ยพี่กำลังไปน้องพี่กำลังไปโรนพี่กำลังไปน้องกำลังไปเว้ยมี เอ เค สองตัวเหรอเดี๋ยวไปช่วยเอาไอ้โรนออกเกมไปแล้วเว้ยโอ้ยกูช่วยไม่ทันน้องขอโทษโอ้ยแม่งแม่งออกเกมไปแล้วขอโทษทีเว้ยน้อง
NamDaeng บอกงี้
โอ้เฮียก็โอ้เฮียก็แซวผมเกินกระบอกนี้กี่นาทีโอ้โห ผมเต็มที่ทุกครั้งเลยเว้ยเวลาเล่นเนี่ยกูเสียใจว่ะกูย้ายเซิร์ฟดีกว่ากูย้ายเซิร์ฟแล้วเฮียมันลุมกูขนาดเนี้ยกูย้ายเซิร์ฟแล้วโอ้กูรีตัวปุ๊บแม่งมาเลยเว้ยเฮ้ย
ครับ
ไม่ใช่เว้ยอ่ามันเก็บของเว้ยมันเก็บของเว้ยคนดูมันเก็บของเว้ย
ตามไปจัด
มันเก็บของเว้ยมันเก็บของเว้ย
ระยอบดี้ขี่วิตก
เฮ้ยมันเจ็บมากมันเจ็บมากมันเจ็บมากน้องมันเจ็บมาก มาหน่อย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 เจ็บมาก พี่ดักอยู่หลังบ้านอ่ะ มันอยู่ห้องน้ำป่ะมันอยู่ห้องน้ำป่ะน้องมันอยู่ห้องน้ำมันอยู่ห้องน้ำมันอยู่ห้องน้ำ
เอ เค สองในคนเดียว
สวยน้องสวยสวยสวยอืมอืมอืมกูหมั่นไส้กูหมั่นไส้ โอ้โหลักกี้ดุโคตรเร็วโอ้โห เอาไปเลยเลยเลยเอาเลยน้องเอาเลย พี่ให้พี่ให้พี่ให้เอาเลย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 เลยเชื่อไหมเดี๋ยวพวกมันก็มาเว้ยไอ้พวกดักไอ้ดัก stream มาเดี๋ยวมันก็มาลักกี้เอาสองคนพอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมีหลายคันจังวะกูได้ยินเสียงหลายหลายคันมากน้อง เฮ้ยมันมาแล้ว ลักกี้เต็มตัวน้องเต็มตัวเต็มตัวไหวไหวกูดีตัว ไอ้เหี้ยรีตัวทั้งคู่เลยมึงรู้นี่ไอ้เมื่อกี้แม่งเล่นกับพี่มากแม่งรู้รู้เรื่องพี่เซิร์ฟหาเซิร์ฟไม่ค่อยเดือดดีกว่าวะเมื่อกี้แม่งเดือดเกินมีหลายแก๊งแม่งลุมพี่อย่างเดียวเลยเว้ยพี่ทำให้พวกเองวะเฮ้ยทุกครั้งที่ย้ายเซิร์ฟอะมันต้องมาแต่งร้านปอตลอดเลยแล้วกูก็โดนดักตลอดเลยเว้ยกูเสียว่ะ กูเสียจัดเลยทำยังไงดีวะรีตัวต่อดีกว่ามั้งเนี่ยโอ้รถกูก็จอดตรงนี้อีกคนดูโคตรเซ็งอะ
โมโม
Later.
น้องคนที่ให้ของพี่อะเองมาบ้านหลูนะพี่เชิญแก๊งเองแล้วอะมาบ้านหลูเลยน้อง สองคนมั้ง
ไปอยู่จำนำ
อยู่จำนำหรอสองคนน่ะไอสองคู่หูนั่นน่ะที่ให้ของพี่อะ เล่นในบ้านดีกว่าเว้ย เราเก่งแต่ในบ้านเว้ย เอ้ยมีคนมานะระวัง แตกแตกแตกน้องแตกเก็บของเลยเก็บเก็บของเลยเก็บของเลยเอ้ยกูโดนกูโดนกูโดนกูเจ็บมากกูเจ็บมากไอ้เหี้ยหลังมาก็โดน กูหนีก่อนกูหนีก่อนกูหนีก่อนเยอะมากเยอะมากเยอะมากระวังนะน้องอย่าอย่าเล่นนอกบ้านนี่โดนนะเว้ยมันเยอะมากระวังน้อง ขึ้นมาดิ กูชาร์จเลยกูชาร์จเลยเอ้ยกูแตกเอ้ยเอ้ยน้องกูแตกเอ้ยอุ้มกูอุ้มกูอุ้มกูน้องอุ้มกูสวยสวยสวยน้องคนนี้กูกูเชิญเข้าแก๊งเลยกูเชิญเข้าแก๊งเลยสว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 ยไอ้น้องคนเนี้ยโอเคกูเชิญเข้าแก๊งเลยน้องสวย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 น่ารักมากครับอันนี้อันนี้คือเป็นคนดีแล้วก็เป็นคนไทยด้วยคนไทยเปล่าคนไทยอ่ะเชิญแก๊งเลยครับไหนเชิญแก๊งให้นะน้องคนนี้อ่าน่ารักมากๆเลยเอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้นิ้วก้อยด้วยให้นิ้วโป้ด้วยน่ารักที่สุดเอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้เยี่ยมยอดเออคนไทยต้องกลางการแบบนี้คนแบบนี้แหละที่พี่ชอบด่านฟ้านะด่านฟ้านะด่านฟ้าที่พี่ชาร์จนะน้องเต็มตัวนะเต็มตัวนะเอาของมาเปล่ากูชาร์จเลยแล้วกัน เอ็งเป็นคนเก็บของกันแรกข้างล่างอ่ะเดี๋ยวพี่ชาร์จให้
ออกไปดิน
เฮ้ยกูโดน
โอ้
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูโดนกูโดน
หน่อย
กูเป็นเป้านิ่งนี่หว่าเฮ้ยมันมีตัว snipe ว่ะไอ้เฮ้ยกูกูเกลียดมากเลย
โตมาเพิ่งรู้
อาร์ พี จี กับอา snipe เนี่ยกูโคตรเกลียดเลยอยู่ตามล่า snipe ก่อนมันน่ากลัวมากถามว่าทำไมถึงเกลียด snipe มันเล่นระยะไกลได้ครับคนดูมันส่องได้แล้วก็ อาร์ พี จี เล่นนัดเดียวกูกลัว
ดีครับพี่แดง
อาร์ พี จี กูโคตรเกลียดอ่ะมันไอ้ อาร์ พี จี แบบลูกเดียวกูแตกเลยกูทำอะไรไม่ได้เลยนะคนดูลองไปโดนมันอ่ะไอ้เหี้ยน่ากลัวนะเว้ย
แอดทำ โลก
อาร์ พี จี อ่ะตัว
ของ
snipe มาแดงเขียวนะเว้ยระวังนะน้อง แตก
ตังหิน
มีของปะโอ้ แม่งเอาสายซุ่มมาเลยนี่หว่า snipe แล้วก็ลูกซองแม่งดักในบ้านกูด้วย มันเข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้วมันเจอกูนะ บอกให้ระยะนี้ไม่ไม่ไม่พลาดระยะนี้ไม่พลาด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 เรียบร้อย
จริงครับ
ระยะนี้กูไม่พลาดหรอกไอ้น้อง snipe อ่ะกูไม่พลาดหรอกเอ้ยมาเก็บเลยน้องมาเก็บเลยซ้ำเลยซ้ำเลยซ้ำดิซ้ำดิซ้ำดิเฮ้ยน้องซ้ำดิไอ้เฮ้ยน้องเขาเรียกพีจี
โยม
น้องไม่ซ้ำมันนะกูซ้ำไปก็ได้เอาไอ้เหี้ยแบกกูหมดดิเกาเอ้ยเอ้ยแบกกูหมด
ใครคงไม่ เฮียใช้
โอ้ยเหี้ยแบกกูหมดไปดีอะไรวะ คนซ้ำนะเมื่อกี้นะ เฮ้ยมันได้ของฟรีเลยหนึ่งอันน่ะ นี่ไงมันอยู่นี่ไงมันอยู่นี่ไงมันอยู่นี่ไงยังไงมึงก็ตุยยังไงมึงก็ตุยยังไงมึงก็ตุยไอ้นี่ไงตัวทนายเรียบร้อยแตกไปดิ เฮ้ย ระวังนะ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  เฮ้ยไอ้เหี้ยมีคนใช้หลังระวัง อุ้ยโดนหัวทีเดียวทีเดียวทีเดียวเจ็บมากแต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 กสวยเอาเร็วเลยเอ้ยไอ้เหี้ยนี่ยังอยู่อีกเหรอวะไอ้เหี้ยมันหนีตัวได้โอ้ยเหี้ยไม่ไหวพี่อยู่ได้ เอ้ยไอ้เหี้ยไม่ได้ได้พีจีหรอ อุ้ยกระสุนเจ็ดอัน เอ้ยน้ำยากูหมดน้องน้ำยากูหมดน้ำยาวิกูหมดกูกูช่วยไม่ได้นะ โอ้ยพี่จีเจ้ากู ไอ้เหี้ยพี่คนแรกพี่จี โอ้ยอ่ะไม่อยู่ข้างๆบ้านกูเลยเหี้ยเป็นอุ้มกูด้วยอ่ะโคตรเหี้ยเลยเหี้ย ของกูตก
Later.
งั้นเราแยกย้ายกันเติบโตดีกว่านะครับตีเมื่อกี้นี้พี่คิดว่านะเราแยกย้ายกันเติบโตกันดีกว่าพี่กลัวแบบว่าของเองตกบ่อยเว้ยมันมีคนล่าพี่เยอะเว้ยใน stream อ่ะพี่กลัวแบบว่าเองของตกเยอะอะไรประมาณนี้คนดูให้พี่ตกคนเดียวพออะไรประมาณนี้ดีกว่านะครับทุกคนเดี๋ยวพี่ขออนุญาตแต่งของก่อนย้ายเซิร์ฟแล้วคนดูไม่ไหวเซิร์ฟนั้นแม่งโหดเกินแม่งนัวจัดเลยกูไม่ไหวหรอกไอ้เหี้ยตีพี่หาประสบการณ์เว้ยตีพวกแม่งของจริงกูไม่ไหวหรอกงั้นเดี๋ยวพี่เอาคนรู้เรื่องรู้เรื่องมาดีกว่าไอ อาร์ วี มันอยู่หรือเปล่าวะเนี่ย อาร์ วี ลักกี้วันนี้ไม่ค่อยรู้เรื่องหน่อยเพราะมันแบบว่าอาประสบการณ์ของจริงไอ้พวกเนี้ยสองคนเนี้ยไอ้สองคู่หูเนี้ยคือลักกี้กับ
ไอไม่ได้ได้
อาร์ วี มันเป็นคู่หูเกย์นะเว้ยคนดู <laughs> เราเล่นเราเล่นคือมันมันเล่นกันสองคนอ่ะมันชอบเล่นกันสองคนครับคนดูแล้วมันก็แบบว่าเออมันมันมันเข้ามันเข้ากันอ่ะแล้วพี่ก็ไปเล่นคนที่สามมันก็สนุกดีเว้ยมันแบบว่าคนไปเยอะเกินไปพี่ไม่ค่อยชอบคนเยอะเท่าไหร่ครับคนดูเข้าใจไหมพี่เลยแบบว่าเล่นกับลักกี้
ที่สี่ เอาเลยครับแดง
อาร์ วี สองคนว่าเนี่ยคนดูแบบว่ากุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอ่ะกูเป็นเกมหรือเปล่าวะเล่นแต่ผู้ชายเอ้ยไอ้นี่มันจะเอาพี่เว้ยมันมีของวะเอ้ยมันมีมันมีของมันมีของ นี่ไงเอากูเหรอเอากูเหรอเอากูเหรออยู่ดีกูได้น้ำยาฟรีเว้ยดาโก้ฟรีเฉยเลยอุ้ยไอ้ยาพีจีมีคนเล่นพีจีน้อง
แดงดิกบะ
เอ้ยมีคนเล่นพีจีเอ้ย
เก่งมาก
เอ้ยกูโดนเอ้ยกูโดนเอ้ยไอ้เหี้ยใครวะเนี่ยไอ้เหี้ยโดนกูเอ้ยใครอะใครอะเอ้ยเอ้ยอุ้มกูอุ้มกูใครก็ได้อุ้มกูหน่อยกูเชิญเข้าแก๊งใครอุ้มกูกูเชิญเข้าแก๊งกูเชิญเข้าแก๊งกูเชิญเข้าแก๊งจริงครับใครอุ้มกูกูเชิญเข้าแก๊งกูเชิญเข้าแก๊งน้อง
ไม่เป็นระรับ
สวยสวยสวยกูดีตัวกูดีตัว เฮ้กูดีตัวทันเว้ยว้าวได้ของฟรีด้วยสูตรเดิมครับย้ายเซิร์ฟต่อดีครับโดนลุมกูดูย้ายเซิร์ฟต่อดี <laughs> กูย้ายเซิร์ฟต่อเว้ยคนดูเซิร์ฟนี้หวังว่าไม่เจอพวกเดือดๆนะไอ้พวกเดือดๆอ่ะพี่ว่าน่าจะไม่มีหรอกมั้งเนี่ยอ่ะโดนลุมประมาณสองหนึ่งอ่ะพี่ไหวนะเว้ยถ้าสี่ห้าหกเจ็ดแบบนี้กูไม่ไหวหรอกไอ้เหี้ยใครเก่งแค่ไหนกูไม่ไหวหรอกอ่ะประมาณสามคนอ่ะไหวอยู่เว้ยสองคนอ่ะไหว
ค่อยถ่ายไอออนทองกู รูปตอนมสี่ เปิดห้าดาว จากใจในเกมไอดอลคือแดง
แบบนี้อันนี้จากใจนะแบบว่าไม่โหดหรอกแต่กูว่ากูไหวจริงนะเว้ยสองคนสามคนกูไหวแบบไม่มาทีเดียวนะแบบค่อยๆมาผมเองคนที่อุ้มพี่อ๋อ
แดงเอ๋อ
คนที่อุ้มพี่เชิญดิครับไอ้นี่ไม่เหลี่ยมไว้ใจได้ไอ้นี่ไม่เหลี่ยมเว้ยคนดูที่มันอุ้มพี่จำได้ปะตอนที่พี่ตัวไอ้คนนี้ไงโอเคได้อยู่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 อ่าเข้ามาเข้ามาเอาแค่คนเดียวพอแล้วถ้าหลายคนมันมันนี่เกินมันมั่วซั่วเกินเว้ยเหมือนมีคนกำลังมาว่ะคนดูมันกำลังมาน่ะมันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้วเอ้ยเอ้าเอ็งให้พี่เหรอเฮ้ยขอบคุณมากน้องขอบคุณมากมันมีคนมานะมันกำลังมาด้วย
เปิดหน้าหน่อยเหรอ พี่แดงคือได้หน่อย พี่เคยเปิดโดไหม
ไม่เคยครับไม่เคยครับ เอ้ยเอา มันมานะระวัง
พี่แดงผมไปนอนละ
โอเคครับฝันดีครับน้อง
ความฝันผมคืออยากเป็นเหมือนพี่
ทำไมเป็นแบบไหนครับ มันมานะหน้าบ้านแล้วมันเดินไปหน้าบ้านน้องพี่ได้ยินเสียง
ถ้าผมมีพลัสผมอยากเล่น
ใช่ปะวะ พี่ว่าใช่วะหน้าบ้านหน้าบ้านน้องเต็มของดิเต็มของดิรออะไรอ่ะเต็มของดิน้องมาเล่นกับพี่ดิ
พี่เป็นไอดอลผม
เออมันเตรียมแล้วสวยนี่ว่ะเออสวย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 เฮ้ยมันมาสองสามคันเลยเนี่ยพี่เสียงรถอะสองสามคันเลยเดี๋ยวพี่เก็บไปตัวหน้าบ้านก่อนแล้วกันนะตัวหน้าบ้านพี่เก็บเองน้อง
เจอ
นี่ไง แตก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 อุ้ยโอ้โหแม่งได้ เอ็ม พี ด้วยมันมีนะ ระวังระวังเข้าบ้านดิน้องออกไปทำไมเข้าบ้าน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  กูว่าแล้วไอ้เหี้ยกูว่าแล้วน้องปล่อยเข้าบ้านไอ้นี่ไม่มีวิชาตัวรอดแล้วเนี่ยมึงซวยแล้วน้องบอกให้ไอ้เหี้ยถ้ากูบุกของกูตกแน่เลยของอ่ะ
NamDaeng เสียใจว่ะพี่จะไปเป็นทหาร
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูไม่กล้าบวกเลยขอโทษว่ะน้องไอ้เหี้ยกูช่วยไม่ได้จริงๆน้องเมื่อกี้เนี่ยช็อตเมื่อกี้เนี่ยมันช่วยไม่ได้จริงๆเนี่ยถ้าพี่ช่วยไปอ่ะกลัวพี่ของตกเว้ย เอ็ม พี สองกระบอกเลยในตัว อ๋อนี่เข้ามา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 ใครมาทำน้องวะชั้นสองแน่เลย โอ้เจ็บมากเจ็บมากโอ้โหเจ็บจัดอะเจ็บสั่นๆเลยเมื่อกี้แล้วเจ็บมากกูบอกเลยมึงทำน้องกูหรอมึงทำน้องกูหรอฮะมึงทำน้องกูหรอไอ้เหี้ยเอ้ยใครมาเต็มไม่รู้เยอะมากเหี้ยหน้าบ้านก็มีกูเข้าบ้านก่อน
ไม่อยาก
คือมันต้องเล่นให้เป็นครับเหลี่ยมมันต้องมีนะเก่งไม่พอมันต้องมีเหลี่ยมเว้ยคนดูเกมนี้กูบอกให้เหมือนพี่ได้ยินเสียงรถอาระเบิดเว้ยคนดู
เกิดพี่ชาย
นี่ไง ใครยืนนิ่งๆวะน่ะมึงใครเนี่ย มึงใครเนี่ย มึงมีใครเนี่ยมีของวะคนดูดูดิใช่ปะมีของปะ เฮ้ย อาร์ พี จี บอกเฮ้ย อาร์ พี จี จริงด้วยไอ้เหี้ย อาร์ พี จี กูกลัวไอ้เหี้ยกูกลัวสุดแล้ว อาร์ พี จี อะคนดู กูโคตรกลัว อาร์ พี จี อะน่ากลัวจริงมึงเก่ง อาร์ พี จี ใช่ปะมึงมาล่ากูมา อาร์ พี จี อะมึงมามึงมาล่ามามึงมาล่า
อาร์ตอิโตชิบ้า
มึงเอาอาร์ พีจี มึงมาล่ามาอย่างน้อยแม่งไม่อยู่ในบ้านเว้ยมันอยู่มันไม่อยู่ในโกดังอะมันไม่อยู่ตรงอาตู้อะอย่างน้อยมันต้องตกมั้งแหละอย่างน้อยมันต้องตกมั้งแหละคนดูมามึงมาล่ากูมาอุ้ยใช่มันบอกว่าไอ้เหี้ย
เกินไปนะบางที
มึงมาล่ากูมา อ่าฉลาดนะไม่ตามกูนะฉลาดนะดักหน้าหรอ
อย่าด่ากัน
ดักหน้าหรอเอ้ยไอ้เหี้ยมันดักหน้าจริง
ปืน
แตกแตกแตกน้องสามไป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 สาม สวยเอ้ยมีคนมาอีกคนหนึ่ง เพียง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 ไหวพี่ไหว ไอ้เหี้ยระเบิด แตกไปดิ เจ็บเจ็บแตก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  โอ้โหโคตรมั่วตรงนี้มันมั่วจังวะ ไอ้เหี้ยไอ้นี่นั่นระเบิด
แดงไม่ลงคลิปเลยเนาะ
กำลังลงครับไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแม็กหมดเอ้าโดนระเบิดตัวเองนี่โง่ ไอ้เหี้ยตรงไหนตรงไหนบ้างวะเนี่ยกูงงว่ะ
ปืนมันเป็นไงพอดีไม่เคยจับ
สวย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  หมดดิหมดตี้ดิมึงหมดตี้ดิมึง หมดตี้ดิมึง ดีมันเห็นป่ะมันไม่เอา อาร์ พี จี มามันรู้เว้ยว่าใครเป็นเจ้าป่าเฮ้ยไอ้เหี้ยมันมาจริงใครวะน่ะ
แซวอยู่ดีๆมาว่าเฉย
ระวัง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 
ไม่ลงคลิปหรอเอ๊ะ
ระวังระวัง กูรีตัวดิ
โอ้ยอิ่มเลยดิพี่แดง
ไม่อิ่มหรอกน้องไม่อิ่มหรอกแหมไม่อิ่มหรอก หาเจอดี ตรงนี้มันจะมีคนเหรอวะคนดูเฮ้ยใครมันจอดตรงนี้วะเนี่ย เฮ้ยใครมันเดินกลางถนนวะ เฮ้ยมึงใครอ่ะเดินกลางถนนเลยมึงบ้าปะนี่ไม่กลัวโดนชนเหรอวะ มันมีของปะคนดู เฮ้ยมันทิ้งมันทิ้งกระสุนนะว่ามีของชัวร์เลยทรงเนี้ย เฮ้ยมันจอดคุยดิ
แอดมีโค้ด
เอาแตกไอ้เหี้ยกูโดนกูโดนค้อนทอยแล้วกูเบื่อค้อนทอไอ้เหี้ยกูโดนอีกแล้วกูย้ายเซิร์ฟแล้วไอ้เหี้ยกูเขินกูย้ายเซิร์ฟแล้วอะไรใครอีกเนี่ยเอาเอาแล้วไงใครวะเนี่ย
แอดมี แก๊งถาวรไหม
ไอ้เหี้ยอยู่ดีแม่งมาดักกูเลยไง เอาไม่คนละพวกกันวะ คนละพวกกันอ้าวแตกหนึ่งไปดิแตกหนึ่งไปดิครับจังหวะนี้ยังไงอะ กูรอจังหวะนี้ก่อนมันต้องมาเก็บของเสร็จกูแน่ถ้าเก็บของอะอ่าเสร็จกูดิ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 แบบนี้ฮะหวานหมูดิ
โร
เออเสร็จแบบนี้ก็หวานหมูดิเอ้ยเออกู เรียบร้อยได้หมดเลยได้ทุกอย่าง ในที่สุดกูได้ทุกอย่างเลยเว้ย
ไม่มีตังเติมเซอร์พัส
อืม
เล่นสไนให้ดูหน่อย
เตรียมรีตัวดีกว่า
กูโดนแดงกูจัด
กูซื้อยาก่อนคนดู ไอ้เหี้ยน้ำยาวิ่งกูมีไหมนี่ มันไม่เจอวะเฮ้ยมีคนมานะกูได้ยินเสียง กูได้ยินเสียงนะกูได้ยินเสียงนะกูได้ยินเสียงนะเหมือนกูไม่ได้ยินอ่ะกูว่าละ กูว่าละกูว่าละกูว่าละ แต่กูสู้นะกูไม่ดีตัวหนึ่งนะรอบเนี้ยกูว่ากูชนะ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
พี่แดงในตู้มันแอบได้
มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน โอ้ยน้องอีกเยอะว่ะสู้พี่อ่ะอีกเยอะนะน้องเออ
ของเอเค
อีกเยอะว่ะมึงอ่ะอีกเยอะว่ะน้องเอ้ยอีกเยอะเว้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย มันมาแล้วคนดู
เอาเรื่อง
โอ้ยกูขึ้นบนก่อน มึงใครเนี่ยมึงใครเนี่ยไอ้เหี้ยมึงใครเนี่ย
กับพี่เอกให้ดูหน่อย
กูต้องหนีก่อนวะเนี่ยกูหนีดีวะคนดู ดีดีตัวหนีวะไม่กูไม่ดีดีกว่ากูว่ากูสู้ได้นะไม่คนดูแต่ดาโก้กูในตัวมีสองอันเลยมั้งน่ะในตัวแล้วก็สไนหนึ่งแล้วก็น้ำยาเยอะ แต่กูไหวนะเว้ยกูคิดว่ากูไหวนะเว้ยคนดู
รี
เอาสไนเล่นอย่างมันดีกว่า โอ้ยโดน แตก มีของวะคนดู ดูของก่อนมีของปะไม่น่ามีหรอกมั้งเนี่ย ถ้ามีของมาชาร์จแล้วโอ้ยเฮียไม่มีของตัวฟรีจัด
โหด
กูกระสุนก่อน ตัวฟรีจัดตัวฟรีจัดตัวฟรีจัดไม่ไหวหรอกมันเนี้ยไม่ไหวหรอกตัวฟรีอ่ะ
รีเบอร์หนึ่ง
Later.
ย้ายเซิร์ฟอาดาโก้มาเรียบร้อยแล้วคนดูย้ายเซิร์ฟมาแล้วโอ้ยไอ้เหี้ยมันดักเลยนี่หว่าใครวะเนี่ยมึงดักเลยเหรอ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 อ๋อหลอกล่อกูให้ออกจาก safe zone เอามีดม่วงมาล่อกู มาดิมาดิไก่เฮ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยเพื่อนมันมาแล้วคนคนเร็วเพื่อนมาเร็วมากเพื่อนมาเร็วมาก ไอ้เหี้ยมันเกิดตรงนี้เลยเหรอเอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย โดนไปดิแตกไปดิ มานี่ไอ้ไก่อุ้ยไอ้เหี้ยมาอีกคนหนึ่งไอ้เหี้ยมาเสิร์ฟเหมือนเดิมมากมาเติมเหมือนเดิมมากเฮ้ย บ้าปะเนี่ย ไม่รู้ว่ากูเก็บก่อนสองตัว ไอ้เชี่ยกูจะรู้มาคนดูไอ้เหี้ยเยอะเกินเยอะเกินเยอะเกิน มาดิเยอะเกินแต่กูไหวกูไหวกูเยอะเกินเยอะเยอะเกินกระสุนเลยน้ำยากูจะหมดแล้วคนดูไอ้เหี้ยเอ้ยน้ำยากูจะหมดแล้ว น้ำยากูหมดแล้วคนดู ไอ้ไอ้เชี่ยเอาไงดีวะคนดู ตัดสินใจก่อนตัดสินใจกูดีตัวกูต้องดีตัวตัดสินใจดีตัวโอ้ยไอ้เชี่ยไม่ไหวหรอกน้ำยากูหมดไว้คนดูถ้าน้ำยาพี่มีสิบขวดพี่ไหวเลยเมื่อกี้นะจริงๆเชี่ยคนมันอ่ะ รอบนี้อ่าชวนอาวีมาเล่นด้วยคนดูคนเดียวมันน่าเบื่อไปหน่อย ชวนน้องอาวีมาเล่นด้วยดีกว่า โอ้ยกระสุนบานเลยกูเอาแล้วกันนะ เฮ้ยอาวี บ้านนี้น้องหลังนี้มีอาวี เอาดิดิดิ โอ้โหไม่มีของแล้วมันจะหนีทำไมวะ เอ๊ะมันมันมันมีคนเพิ่งเข้าน้องบ้านหลังเนี้ย ดักหน้าดิดักหน้าดิ มันมีเพิ่งคนเพิ่งเข้าสวย แตก อุ้ยดาโก้สวยจัด สบายชิวสบายชิว เอ้ยมาน้อง ไอ้เย้ยขวานทองขวานทอง ขวานทองน้องกูโดนโอ้ยดีนะกูไหวพริบดีเฮ้ยกูเกือบแตกแล้วเมื่อกี้ เอช พี หมดคนดูเย้ยน้ำยาวิ่งมีด้วยแต่กินไม่ทันด้วยไม่ทำไมขวานทองไม่เข้าตัวกูวะเอาวีน้องบ้านน้องเอาวีน้องบ้านน้องไอ้เฮ้ยเฮ้ยใครมันชนวะ แตกแตกแตกน้องซ้ำดิซ้ำดิไปซ้ำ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  กูแตกไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตัวหลังมาเออกูแตกเลยของกูตกเลยน้อง
Later.
งานมั่วต้องมีผมงานมั่วต้องมีผมเอาวีน้องร้านรถร้านรถร้านรถน้องร้านรถรถเกาะรถเกาะโอ้ยไอ้เหี้ยรถเกาะกูทำไม่เข้าเลยใช้ชนกู เอ้ยกูเป๋ร้านแป๊ดเอ้ยกูโดนเป๋โอ้กูแตกไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตัวมั่วนี่หว่าไอ้โล้นอ่ะไอ้เหี้ยทำไมกูเดินแบบนั้นวะคนดูทำไมกูไม่ขี่รถวะกูงงเว้ยเฮ้ยทำไมกูไก่ขนาดนี้วะทำไมกูไม่นั่งรถวะไอ้เหี้ยกูเดินเหมือนไก่เลยเมื่อกี้เนี้ย
Day two.
แล้วทำไมย้ายเซิร์ฟมาแล้วมาอยู่ตรงนี้วะเนี่ยไอ้เหี้ยจุดตรงนี้แม่งคุ้นๆว่ะเหมือนกูโดนสี่หนึ่งตรงนี้เลย ไอ้เหี้ยภาพเก่าอย่างชัดเจนอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยอาวี อาวีน้องรีบมาเลยน้องไอ้เหี้ยงานลืมงานลืมงานลืมมีแต่คน อาร์ พี จี เอ้ย เอ็ม พี เอ็ม พี ห้า เยอะมาก เอ็ม พี ห้า เยอะมากน้องบอกไว้ก่อน เอ็ม พี ห้า เยอะมากรีบมาเลยรีบมาเลยน้องรีบมาด่วนเลยอาวี รีบมาด่วนงานลืมเว้ยงานลืมงานลืมโอ้โหเยอะมากไอ้เหี้ยแก๊งแมวก็มีแก๊งโอ้ย
แล้วแดง
อุ้ยอาร์ พี จี ก็มีกูหิวจริงแต่ตอนนี้พี่รอรอรอน้องก่อนน้องมามาวันเนี้ยถ้าพี่มาคนเดียวไม่ไหวหรอกแล้วน้องรักพี่มาแล้วไงน้องรักบวกกันเลยน้องเดี๋ยวพี่ใส่น้ำยาวิ่งแป๊บใส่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 แป๊บเรามาสองคนเราไหวน้องเราไหวแน่นอนเราไหวแป๊บนึงเออสวยกูเล่นอยู่น้องเต็มตัวเออไหวไหวเฮ้ยเชี่ยแม่กูหมดไอ้เชี่ยไอ้เสื้อชมพูเกือบแตกนะกูบอกก่อน
มีนาวิ่งไหม
แตกหนึ่งน้องแตกหนึ่งแตกสอง สาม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 เอาวิเราโหดว่าเราโหดกว่าน้องเชื่อมั่นไอ้เฮีย เอ เค กูเห็นแบบแบบเมื่อกี้นี้อยู่ไหนวะเฮ้ยเฮ้ยอาวีไปใส่ดูของแท้ดีกว่า เอ เค กูหายในกับตา เอ เค หายกับตาน้องเอาดิอย่าคูก็มาว่ะมาดิกูกินหมดกูจะกินกูจะกินให้หมดกูจะกินให้หมดกูไหวมากูมาสองกูมาสองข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 องไปเลยมันม่วงเหรอมันม่วงแกงสีม่วงคือมันม่วงใช่ไหมคนดูมาดิเฮ้ยกูหิวว่าอย่ากูไม่หิวของขนาดนี้มาก่อนทำไมกูยิงตั้งนานกูไม่เคยได้ของเลยวะเอ้ยไอ้มันม่วงมันมาม่วงนะเว้ยไอ้เหี้ยเอาของฟรีเหรอมึงอ่ะฮะเรียบร้อยอุ้ยเราโหดจัดน้องเรามาสองแต่ของครบกระเป๋ากูนั่นจัดนั่นจัดนี่คืออะไรครับคือกระสุนสุดท้ายที่เราก็ยืนหนึ่งเว้ยคนดู <laughs> ที่ไอ้แดงโหดจัดมาสองแต่ของครบเว้ย วู้ฮู้เฮ้ย น้องโดนเหรอเอาเว้ยเอ็งโดนเหรอ เอ็งโดนหรือมันโดนวะ แตกไปดิ แก๊งแมวเหมียวเหรอฮะ วิได้ เอ็ม พี ว่ะน้องวู้ได้ เอ็ม พี ฟรีเว้ย จิวจ่าจิวจ่ารีตัวดีกว่าเฮ้ยของกูตกไอ้เหี้ยไอ้กูดาวอยู่น้องเฮ้ยมาเก็บของก่อนน้องอาวีอาวีเก็บของก่อนเร็วจังหวะนี้ต้องเก็บของก่อนน้องจังหวะนี้ต้องเก็บของก่อนพี่กำลังไปหาพี่กำลังไปหาน้องไอ้เหี้ยเอ้ยของกูตกกูลืมดูว่ากูติด cooldown อยู่เว้ยไอ้เหี้ยติดหัวกะโหลกอยู่น้องมันอยู่ใกล้เว้ยพี่พี่กำลังไปหา สวยเก็บทันปะเก็บทันปะ
ทำอะไรลุง
เฮ้ย ไอ้เอ้ยปอนปอนเก็บทันไหมปอนปอนเก็บทันหรือเปล่านะเก็บปอนเก็บทันมั้งเนี่ยเอาวีน้องช่วยหน่อยเก่งมาเอาของพี่ไปอย่าให้มันดีตัวได้พี่ต่ออยู่พี่ต่ออยู่เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้ไอ้สวยสวยเอาวีเอ้ยอากี้เอาวีมาเว้ยสองคู่เกมมาแล้วเว้ยเฮ้ยกูอุ้มผู้หญิงก่อนจังจังหวะนี้กูต้องอุ้มผู้หญิงก่อนอุ้มผู้หญิงก่อนนี่อุ้มผู้หญิงก่อนได้ของปะได้สวยจัดสวยจัดสวยจัดโอเคครับทุกคนคลิปนี้น่าจะมีประมาณเท่านี้ครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคนที่หาไอเทมเสริมนะครับหรือว่ามันนี่อยู่เดี๋ยวพี่ทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ถ้าพี่พูดคำหยาบหรือว่าคำไม่สุภาพก็ขออภัยนะมาที่นี้ด้วยครับทุกคนอยากให้พี่ทำคลิปอะไรต่อนะครับหรือว่าอยากเห็นคลิป อาร์ พี จี นะครับกดไลค์กันเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจพี่ด้วยแล้วเจอคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
คุณน่ะนางเอก ผมนะตัวร้าย ตอนจบคุณก็รู้ผมก็ต้องตาย กลับตัวกลับใจมันก็คงไม่ทัน ถ้าผมเป็นคนดีหนังเรื่องนี้ก็คงไม่มันเดะเอาเดะยอมตายเพื่อคุณทำไงได้ผมก็ได้แค่นี้เดะเนี้ยเดะสไปเดอร์แมนกับแมรี่เจก็ต้องอยู่ด้วยกันนะเดะเธอมี